อาการเครื่องฉีด ฉีดออกมาแล้ว Product ไม่เต็มชิ้นงาน เต็มบ้างไม่เต็มบ้าง เกิดจากสาเหตุใด ลูกค้าผมส่งปั๊มมาให้ test แล้วครับ เดี๋ยวเราไปหาสาเหตุพร้อมกันดู
Test ปั๊ม A1637 นะครับ ของแบรนด์ยูเกนในเครื่องฉีดพลาสติก ลูกหลังก่อนนะครับ อันนี้ pressure วิ่ง
170 บาร์ ตัวนี้ตั้งไว้ 170 นะครับ
170 แล้วนะครับ
โอเค
ต่อไปเป็นการ test ลูกหน้านะครับ A37 ตัวนี้ flow นะครับ ดูวงนอกนะครับ pressure
170 แล้ว ก็โอเคนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบตัวปั๊ม A16 37 Piston Double Piston Pump แบรนด์ Yugen นะครับผม เจ้าตัว Double Piston Pump เนี่ยก็ test แล้วนะครับ เจ้าตัวเล็กเนี่ยไม่มีเสียงอะไรผิดปกตินะครับ จะมีที่ตัวใหญ่นะครับ มันจะดังแอตลอดเวลานะครับ แล้วก็เป็นห้วงๆด้วย หมายว่า แอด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 เป็นห้วงๆแบบขึ้นความถี่ครับ ก็เลยขออนุญาตทางลูกค้าเนี่ยลองรื้อดูนะครับผม ซึ่งปกติมัน test ผ่านแล้วเนี่ยบางทีผมก็จะปล่อยผ่านไปนะครับ แต่พอดีมันมีเสียงที่ผิดปกติจริงๆนะครับ ซึ่งมันผิดกับเจ้าตัวเล็กเนี่ย เวลามันทำ pressure ที่ 170 บาร์แล้ว มันค่อนข้างเงียบนะครับ เราก็เลยลองรื้อเจ้าตัวใหญ่ผลปรากฏว่าเมื่อรื้อเจ้าตัวใหญ่เสร็จแล้วนะครับ
เจ้านิ้วลูกสูบของเจ้าตัวใหญ่เนี่ยมีอาการบานแล้วนะครับ แล้วก็มีความหนาที่ไม่เท่ากัน บางตัวนะก็บาง บางตัวก็หนานะครับนี่อย่างตัวนี้บางนะครับผม เดี๋ยวหยิบขึ้นมาให้ดู ซึ่งมันจะทำให้
มันจะไม่สามารถรีด pressure ได้เลยนะครับ อันเนี้ยเหมือนกับว่า อาการ มันเหมือนกับว่าบางหัวของลูกสูบเนี่ยมันสามารถรีด pressure ได้อยู่ และบางหัวของเจ้าตัวลูกสูบเนี่ยมันไม่สามารถทำ pressure ได้ โดยเจ้า valve plate กับเจ้าตัว cylinder block เนี่ยมันสามารถรีด pressure ได้ทุกหัวเลย แต่ว่าบางหัวของ เวลามันดูด เจ้าหัวลูกสูบเนี่ยมันดูดน้ำมันไม่ได้บางหัว อาจจะเป็นที่2หัวหรือ3หัวเนี่ยมันก็เลยทำให้ยังทำ pressure ได้อยู่ แต่ว่ามีเสียงนะครับ อาการอย่างเงี้ยเมื่อใช้ไปนานๆเข้านะครับ หัวมันก็จะเริ่มบานทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะเสีย เพราะว่าเจ้าตัวทองแดง ทองเหลืองนะครับผม มันก็จะค่อยๆหลุดล่อนออกมานะครับทำให้ตัวระบบเนี่ยปนเปื้อนนะครับ แล้วทำให้ปั๊มเราเสียหายนะครับ ในอาการในเคสนี้นะครับ เราก็ ต้องเสนอเปลี่ยนชุด Rotary Group ไปนะครับผม ทั้งชุดนะครับ ในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทางลูกค้านะครับที่เอาปั๊มเข้ามาให้นะครับ สวัสดีครับ